สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะจากช่องโมโมฟาร์มผักไฮโดรโปนิกเขาค้อนะคะ วันนี้ก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือว่า สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะคะ หายกันไปเกือบเดือนเลย ก็เพราะว่าที่ห่างหายไปก็มีเหตุผลอยู่นะทุกคนก็คือเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะที่มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง ธันวาคม มกราคมช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ถ้าเรียกในทางศัพท์ของทางผักสลัดเลยก็จะเป็นช่วงที่ผักล้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อช่วงวันหยุดเนาะ วันหยุดช่วงสิ้นปี ปีใหม่ ออเดอร์ก็จะลดลง ตรงนี้ก็ต้องมีการจัดการในส่วนของปริมาณของผักค่อนข้างที่จะวุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราอะ อย่างของอุ้มเองอะของของที่ฟาร์มนะคะ ของที่ฟาร์มอ่ะมีออเดอร์ประจำนะทุกคน มีออเดอร์ประจำแล้วทำไมถึงล้นนะคะ แล้วทำไมถึงล้น ก็เนื่องจากก็จะมีปัจจัยในส่วนของอ่าจากหลายๆที่เนาะภาคพื้นภาคกลางทำผักออกมาได้นะคะ ในจังหวัดที่แบบมีอากาศหนาวนะ เหมือนผมเองอยู่ที่เขาค้ออย่างเงี้ยอากาศหนาว ปริมาณผักก็จะได้มากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีผลกระทบเหมือนกันนะคะ โอเค ทุกคนเห็นไหม ข้างหน้านี้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูใกล้ๆเนาะ สวยมากเลย อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้กัน อ่ะ ข้างหน้านี้เป็นกรีนโอ๊ก พันใบเล็กนะคะ ถ้าใครที่ ถ้าใครที่ตามอุ้มบ่อยๆอ่ะ ก็จะเห็นที่ผ่านมาจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นสายพันธุ์ใบใหญ่นะคะ แต่หน้าหนาว หน้าหนาวนี้อุ้มทำเลือกเป็นสายพันธุ์ใบเล็กนะคะ มีเหตุผลนะทุกคนก็คือ ที่ใช้พันธุ์ใบเล็ก เพราะว่าถ้าเป็นพันธุ์ใบใหญ่ ปกติที่อุ้มจะทำอยู่ช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนกับหน้าฝน ถ้าใช้พันธุ์ใบใหญ่มาปลูกในหน้าหนาวนะคะ ด้วยความที่อุณหภูมิได้อากาศเขาได้นะคะ ตรงเนี้ยเขาจะโตกว่าปกตินะคะ พอโตกว่าปกติปุ๊บลูกค้าเวลาเขาเอาไปใช้งานอ่ะ คือเขาจะมันมันโตใบมันใหญ่เกินเนาะ เขาก็จะไม่ไม่ไม่สะดวกในการเอาไปใช้งานเอาไปทำสลัดโลอะไรเงี้ย เดี๋ยวอุ้มยกใบให้ดู อ่ะ เดี๋ยววางไว้อย่างนี้แล้วกัน อันนี้ดู อันนี้จาก อันนี้รากเขานะคะ อ่ะเดี๋ยวดูใบแล้วกันนะคะ อันนี้คือเป็นสายพันธุ์ใบเล็กนะคะ พอใบเล็กอะ เห็นไหมที่อุ้มเลือกใช้ พอพันพันธุ์ใบเล็กอะพอมาปลูกที่หน้าหนาวจะพอดีเลยนะคะ เวลาลูกค้าที่เอาไปใช้อย่างส่วนใหญ่เนาะก็จะไปใช้แบบสลัดโลเมี่ยงคำอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปใช้มันจะเวลาไปทำอ่ะมันจะพอดีคำนะคะ เวลาเขาเด็ดอ่ะ เนี่ยจะเด็ดแค่หนึ่งใบนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ใบใหญ่อ่ะ อุ้มเคยคุยกับลูกค้าเนาะ ที่ส่งกันอยู่ก็คืออุ้มถามลูกค้าพี่ถ้าระหว่างพันธุ์ใบเล็กใบใหญ่อ่ะ อย่างช่วงเนี้ย พี่ชอบแบบไหนเนาะหน้าหนาวพี่จะชอบแบบไหน ลูกค้าก็บอกเฮ้ยพี่ขอแบบ เอาแบบพอดีอ่ะอุ้มเพราะว่า เวลาเอาใบใหญ่ไปอ่ะมันเสียเวลา เสียเวลายังไงก็คือ เวลาใบใหญ่พันธุ์ใบใหญ่ก็คือจะใหญ่กว่านี้เนาะตอนนี้อุ้มไม่มีแล้วนะช่วงเนี้ยก็จะเป็นพันธุ์ใบเล็กหมดทั้งฟาร์มเลยไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าเป็นพันธุ์ใบใหญ่ก็จะเปรียบเปรียบเหมือนกับอ่าก็จะเท่ากับใบเล็กสองใบอย่างนี้เลยนะทุกคนลูกค้าก็บอกว่าเวลาพี่เอาพันธุ์ใบใหญ่ไปใช้อ่ะ มันมันเสียเวลามันเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาก็คือพี่ต้องผ่า ผ่าตรงกลางนี้ก็คือฉีกออกมา เพื่อที่จะได้ให้ได้สลัดโลหนึ่งคำ แล้วข้อเสียของการที่เราไป ตัดหรือว่าฉีกตรงกลางใบออกมา มันมีรอยช้ำมันมีรอยเหลือง เวลาเราไปพันแล้วไปใส่ในกล่องอ่ะมันเหมือนว่าเฮ้ยผักมัน ผักนานแล้วเหรอผักเก่ามาใช้เหรอมันจะไม่สดนะคะ ลูกค้าก็เลยบอกเฮ้ยถ้าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าหน้านี้ขอพันใบเล็กนะ อ้าวแล้วทำไมหน้า บางคนที่เป็นมือใหม่เนาะอาจจะสงสัยแล้วทำไมหน้าหน้าร้อนกับหน้า ฝนอุ้มทำไมเลือกใช้พันธุ์ใบใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลา อ่าหน้าร้อนกับหน้าฝนนะด้วยปัจจัยของอากาศเนาะมันไม่ได้สมบูรณ์เหมือนหน้าหนาวเนาะ ตรงเนี้ยมันทำให้เหมือน เวลาเราเอาสายพันธุ์ใบใหญ่มาปลูกอ่ะมันไม่ได้โตเต็มที่นะคะ มันก็จะของอุ้มเวลาอุ้มเลี้ยงอ่ะก็จะเลี้ยง อ่าให้มันเป็นใบกลางๆนะคะในช่วงหน้า หน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพันธุ์ใบใหญ่อ่ะก็จะมีการทนทนโรคทนร้อนทนสภาพอากาศมากกว่าพันธุ์ใบเล็กเนาะ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆนะคะสำหรับที่ลูกค้าโดยโดยรวมที่ใช้แล้วคือแบบไม่มีแบบ บ่นมาเลยอะว่าเออโอเคใช้ได้ตลอดทั้งปีนะก็คือสายพันธุ์นี้นะคะเป็นพันธุ์ใบเล็กกลางๆเนาะ นี่นะช่วงนี้อุ้มก็กำลังเตรียม การคือเฮ้ยทำยังไงให้มันทำได้สมบูรณ์ทั้งปีนะคะ ตรงนี้คือมีการปรับอยู่เพราะว่าช่วง ช่วงนี้คือเป็นแบบ ช่วงปีหลังๆมานี้นะคะคือการปลูกผักอะปลูกยากมากขึ้นนะ ด้วยปัจจัยในเรื่องของสภาพอากาศเอ่ยเรื่องโรคเรื่องแมลงเอ่ยนะคะแล้วพอมาเจอหน้าหนาวก็จะมีในเรื่องของ อ่า ความต้องการของตลาด ซัพ supply กับ demand เนาะ ก็คือ ความต้องการอะ ของตลาดมันเท่าเดิมนะแต่ การผลิตอะมันมากขึ้นเพราะว่าอุณหภูมิได้อากาศได้แล้วถ้าบางคนที่ไม่ได้วางแผนผลิตนะคะปลูกเท่าเดิมแต่ผักมันได้มากกว่าเดิมตรงนี้มันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของ supply มากกว่า demand นะคะ พอมากกว่าแล้วก็ส่งผลให้ ผักตลาดผักสลัดล้นนะคะ ราคาก็เพื่อที่ เพื่อที่แต่ละคนเนาะ ต้องการที่จะขายผักได้คือไม่ต้องการทิ้งไม่ต้องการสูญเสียนะคะก็จะมีการกดราคา ต่ำลงนะคะเพราะช่วงที่ผ่านมาอย่างของอุ้มเองอ่ะอุ้มเจอปัญหาในเรื่องของ อ่าต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ อ่าต้นทุนที่สูงขึ้นแล้วยังต้องมาเจอในอ่าการแข่งขันในภาคของการขายการตลาดอีกก็คือ มีการ ดั้มราคากันเกิดขึ้นนะคะใน อ่า อ่าในผักสลัดเนาะ ตรงนี้ก็กำลังเตรียมการแก้แก้ปัญหากันอยู่ก็มีการเตรียมจับกลุ่มกันเนาะใน ในกลุ่มที่ปลูกผักสลัดนะคะ คณะนี้เป็นเนาะเป็น green oak โซน green oak นะทุกคนสวยมากเลย อ่าตรงนู้นเป็น cos อันนี้เป็นอะไรเอ่ย baby cos นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นก็จะมืดๆนิดนึงอุ้มมาถ่ายตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นละ อ่ะเดี๋ยวหันให้มาดู หันกล้องมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เป็นคอสนะคะ สวยงามนะคะ คือโตโตเร็วมากเลยนะคะคอสช่วงนี้ เป็นพันธุ์ที่กินปุ๋ยเยอะมากที่สุดเลยสำหรับสำหรับที่อุ้มวัดมานะอย่างของอุ้มเองนะเขาจะกินปุ๋ยมากเลย อ่า ตรงนี้คือมีการเก็บไปบางส่วนแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมใบเล็กหมดเลยใบเล็กหมดทั้งฟาร์มแล้วนะคะ นี่อุ้มพาเดินดูฟาร์มนะคะ อ่าเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็เป็น green oak ใบเล็กนะคะแล้วก็จะเป็น cos นะคะ เพราะว่าเอาไว้โซนเดียวกันเพราะว่า green กับ cos อะกินปุ๋ย เยอะพอๆกันเลยนะทุกคน มาดูตัวนี้กัน โอ้สวยงามมาก เป็นผักสลัดหน้าหนาวนะคะ อายุที่เห็นข้างหน้านี้อยู่ประมาณ สี่สิบวันนะคะ นับจากวันเพาะนะคะ ก็คือโตเร็วมากเลย ก็คือพร้อมที่จะเก็บได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเลี้ยงให้ถึง สี่สิบห้า วัน หกสิบ วันเหมือนฤดูกาลอื่นๆนะ ถ้าแบบ น้ำหนักอยู่ประมาณขีดนึงอย่างเงี้ย ก็คือเราเก็บได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันการล้นของตลาดด้วยนะคะ แล้วผักช่วงนี้มันโตเร็วรอบจะเร็วนิดนึง อ่า เห็นไหม นี่เลยนะ สวยงาม นี่เป็นผักของอุ้มโซนนี้กลางแจ้งนะ ไม่มีหลังคาพลาสติกนะคะ ตรงนี้อุ้มก็จะใช้เป็น อ่าสแลนนะคะ พรางแสงนะคะ ถ้ามองก็ไม่ค่อยสวยงาม แต่ก็โอเคยังใช้ใช้งานได้อยู่เนาะ ถ้าใครที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็คือ ถ้ายังไม่มีงบประมาณมากใช้แบบนี้ไปก่อนได้เลยนะ เพราะว่าทำไมถึงต้องใช้สแลนนะ เพราะว่าผัก ผักไม่ต้องการแสง แสงมาก แสงแรง แสงจัดอย่างเงี้ย คือ อ่า ผักสลัดจะไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าถ้า แสงจัดเกินอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ โตช้าหรือชะงักการโตทันทีเลยนะคะ ถ้ามีแสงส่องมาแบบนี้เนาะ มีแสงให้เข้า มีการบังแสงเวลาที่แบบ อ่า ช่วงแสงแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะโตได้ปกติ มา ตอนนี้ที่ฟาร์มอุ้มเป็นสายพันธุ์นี้หมดแล้วนะคะ เป็นพันธุ์ใบเล็กเนาะ จะเจอจะเห็นกันอีกทีใบใหญ่ก็จะเป็นช่วง อ่า ประมาณเดือนเมษาพฤษภาไปนะคะ ก็จะมีแบ่ง แบ่งทั้งทำทั้งพันธุ์ใบใหญ่ ทำทั้งพันธุ์ใบเล็กนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าพันธุ์ใบเล็กอุ้มเดี๋ยวอุ้มมีการปรับปรุง มีการปรับสูตรนิดหน่อย ถ้า ถ้าสามารถเลี้ยงได้ทั้งปีก็ถ้ามันไม่มีปัญหาเนาะทนโรคทนฝนอะไรเงี้ย ก็จะทำทั้งปีเลยนะคะ นี่สวยงาม โอเค เดี๋ยวอุ้มพาไปดูโซนสีแดงกันนิดหน่อยนะคะ วันนี้เป็นพาชมผักต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นคลิปแรกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนสีแดงกัน ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็น Red Oak นะคะ สีก็จะออกเข้มนิดนึงเนาะ ตรงนี้อุ้มก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อุ้มเลือกมาใช้ที่ หน้าหนาวนะคะ ก็พอหมดเดือน กุมภามีนาไปนะคะ ก็จะเป็นเรดอีกพันหนึ่งเนาะ เลดตรงนี้เนาะสีจะออกสีเข้มเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหม ก็เป็น ก็คือหน้านี้นะถ้าถ้าเอาจริงๆทั้งปีอะลูกค้าก็จะชอบชอบเลดอ่าชอบเลดพันธุ์นี้มากเลยนะคะเพราะว่ามีความ ทนนะ ทนในที่นี้คือเวลาที่ไปถึงลูกค้า คือลูกค้าสามารถเก็บได้แบบ เก็บได้นานนะคะมีความทนในการ เก็บเนาะ ลูกค้าก็จะชอบมาก แต่พอ แต่พออ่าหน้า ร้อนหน้าฝนนะคะสายพันธุ์นี้ก็จะทำไม่ค่อยได้นะคะก็จะไม่ค่อยทนร้อนทนฝนนะ แต่ถ้าทำถ้าใครอยากทำได้ทั้งปีคือเฮ้ยลูกค้า happy เลยเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ทนมากเวลาลูกค้าไปเก็บไว้ไว้อะอยู่ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันเลยนะคะก็จะไม่มีการเสียหายนะ ตรงนี้อุ้มก็เลือกใช้ในหน้าหนาวนะคะเพราะว่าปลูกได้ที่หน้าฤดูกาลนี้เนาะ ตรงนี้ ถ้าใครปลูกได้ปลูกทั้งปีเลยนะคะ แต่จริงเอาจริงก็ดูที่กลุ่มลูกค้าอีกละเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะอุ้มหันให้ดูฝั่งนี้ อ่า ตรงนี้อุ้มก็จะปลูกเป็นผักสีแดงนะคะเป็น red oak red coral นะคะ ข้างหน้านี้เป็น red coral นะคะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดู อ่า red oak แล้วก็ red core ต้นใหญ่กัน เห็นไหม เป็น red oak สีเข้มนะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาใครตามอุ้มอยู่อะ ช่วงเมื่ออ่าช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเนาะก็ยังยังเห็นเป็น red oak สีแดงกันอยู่ นี่พอมาเจอหน้านี้เข้าไปก็จะเป็น red oak สีออกเป็น red oak สีเข้มนะจะออกสีม่วง ติดไปทางสี สีดำเนาะมันเข้มเนาะ red core นะคะ ต่อไปโต๊ะนี้ โต๊ะนี้จะเป็น red coral นะคะต้นใหญ่เนาะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีการเก็บไปบางส่วนแล้วนะคะวันนี้เนาะ ไปดูใกล้ๆ red coral นะคะที่เขาแบบโตสมบูรณ์จริงๆสวยจริงๆก็จะเป็นทรง ทรงแบบอ่าที่อุ้มถ่ายให้ดูเลยนะคะนี่ใบไผ่เดี๋ยวจับออกนิดนึง เห็นไหม นี่คือแบบสมบูรณ์มากเลยนะคะทุกคนก็คือใบเขาจะแบบเป็นฝอยๆแบบนี้ นะ ใบฝอยๆแบบนี้ แล้วก็สีก็จะออก สีแดงสีชมพูสีกำมะหยี่นะคะทุกคน นะ ส่วนใหญ่อะลูกค้าที่ ที่นิยมก็จะเป็นพวกร้าน อ่า ร้านที่เอาไปห่อเนื้อย่างเกาหลีนะคะก็จะชอบใช้เรดคอลอนมากเลยนะคะ นอกนั้นก็ที่ใช้เรดคอลอนอ่ะก็จะเป็นพวกร้านแต่ง ตกแต่งนะคะตกเอาไปแต่งจานนะแล้วก็สลัดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเรดคอตรงเนี้ย ก็จะมีรสที่เป็นผักสลัดที่มีรสติดขมติดขมอยู่บ้างเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่งเพื่อความสวยงามนะคะแต่พอไปกินแต่ถ้าไปกินกับพวก เนื้อย่างหรือหมูย่างอะไรพวกเนี้ยเป็นแบบเซตของ เซตของแบบอ่าของชุดเนื้อย่างเกาหลีอะไรเงี้ยรสชาติเขาก็จะพอดีเลยนะคะก็จะเข้ากับ เข้ากับ เนื้อย่างเข้ากับหมูย่างแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็จะไม่มีขม สวยงามมากนะคะ โอเค ตรงนี้อะไรเอ่ยฟินเลนะคะ อ่า มีต้นใหญ่ขึ้นมานิดนึง นี่นะคะฟินเลนะคะ ถ้าใครไป จะอยู่จะอยู่ที่ร้านบาร์บีคิวนะคะร้านพิซซ่านะคะ เพราะว่าลูกค้าที่อุ้มส่งอ่ะก็จะเป็น อ่า supply ที่ป้อนขึ้นในกลุ่มของสลัดบาร์บีคิวนะคะ ใช้ฟินเลเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมสวยค่ะ เนาะอากาศได้อุณหภูมิได้โตเร็วนะคะช่วงนี้ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้อุ้มพาดูแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวอุ้มก็จะมีคลิปที่จะพา ดูในส่วนของพาพาพาปลูกดีกว่า เป็นคลิป ให้ดูการปลูก กวางตุ้งฮ่องเต้ไฮโดกันนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอุ้มมีออเดอร์ของกวางตุ้งเข้ามาอยู่ประมาณ สัปดาห์ละห้าร้อยกิโลนะคะเป็นออเดอร์ของร้านชาบูนะ ก็ ซึ่งก่อนที่ออเดอร์ร้านชาบูมาอุ้มก็จะมีออเดอร์ประจำอยู่แล้วแต่ตรงนี้มีออเดอร์เพิ่มเข้ามา ตรงนี้ก็เลยได้โอกาสเนาะเดี๋ยว เป็นคลิปเกี่ยวกับการปลูกห้องกวางตุ้งฮ่องเต้ไฮโดแล้วกันนะคะเผื่อเพื่อนๆที่สนใจในการทำอาชีพนี้อยู่เนาะเกี่ยวกับการทำ ปลูกผักโดยไม่ใช้ดินเนาะปลูกผักไฮโดตรงนี้อยู่ เผื่อจะได้เป็นแนวทางนะคะในการปลูกผักเนาะไม่ต้องยึดติดว่าเฮ้ยเราต้องปลูกผักสลัดอย่างเดียวนะเพราะว่าการปลูกระบบไฮโดเราสามารถปลูกพืชอะไรก็ได้ที่ เราปลูกแล้วมันคุ้มกับทุนการผลิตนะเพราะว่าเราต้องดูด้วยว่า มันคุ้มกับค่า ค่าไฟ ค่าปุ๋ยนะคะ ค่าการดูรักษาดูแลค่ายาค่า ยาโรคยาแมลงค่าแรงอะไรเงี้ยมันคุ้มไหมถ้าคุ้มคือปลูกได้หมดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะคะอุ้มพาดูแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ <laughs>